ตัวอย่างการปัดสูตรครอบครัวลด 8 แบบฝึกหัดหน้าที่ 11 แถว A ข้อที่ 1 มองโจทย์เพิ่ม 1 0 มองโจทย์เพิ่ม 3 มองโจทย์ลด 8 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หัก 10 ออกและอย่าลืมใส่ครอบครัว 8 เซต 0 ตอบ 5 ข้อที่ 2 มองโจทย์เพิ่ม 1 8 มองโจทย์ลด 5 มองโจทย์ลด 8 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หัก 10 ออกและอย่าลืมใส่ครอบครัว 8 เซต 0 ตอบ 5 ข้อที่ 3 มองโจทย์เพิ่ม 3 3 มองโจทย์ลด 8 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หัก 10 ออกและอย่าลืมใส่ครอบครัว 8 มองโจทย์ลด 5 เซต 0 ตอบ 20 ข้อที่ 4 มองโจทย์เพิ่ม 4 1 มองโจทย์เพิ่ม 3 มองโจทย์ลด 8 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หัก 10 ออกและอย่าลืมใส่ครอบครัว 8 เซต 0 ตอบ 36 ข้อที่ 5 มองโจทย์เพิ่ม 1 4 มองโจทย์ลด 8 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หัก 10 ออกและอย่าลืมใส่ครอบครัว 8 มองโจทย์เพิ่ม 2 เซต 0 ตอบ 8 ข้อที่ 6 มองโจทย์เพิ่ม 2 3 มองโจทย์ลด 8 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หัก 10 ออกและอย่าลืมใส่ครอบครัว 8 มองโจทย์เพิ่ม 4 เซต 0 ตอบ 19 ข้อที่ 7 มองโจทย์เพิ่ม 2 9 มองโจทย์ลด 6 มองโจทย์ลด 8 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หัก 10 ออกและอย่าลืมใส่ครอบครัว 8 เซต 0 ตอบ 15 ข้อที่ 8 มองโจทย์เพิ่ม 1 9 มองโจทย์ลด 5 มองโจทย์ลด 8 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หัก 10 ออกและอย่าลืมใส่ครอบครัว 8 เซต 0 ตอบ 6 ข้อที่ 9 มองโจทย์เพิ่ม 1 0 มองโจทย์เพิ่ม 4 มองโจทย์ลด 8 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หัก 10 ออกและอย่าลืมใส่ครอบครัว 8 เซต 0 ตอบ 6 ข้อที่ 10 มองโจทย์เพิ่ม 4 3 มองโจทย์ลด 8 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หัก 10 ออกและอย่าลืมใส่ครอบครัว 8 มองโจทย์ลด 9 ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หัก 10 ออกและอย่าลืมใส่เพื่อน เซต 0 ตอบ 26